สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะขอบรรยายธรรมะ เป็น ธรรมะเก็บความรู้รอบตัว ก็ว่าได้นะครับ โดยหยิบยกเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนา มาบรรยายขยายเนื้อความตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ ขอท่านผู้ฟังผู้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึงเรื่อง ความอยากนะครับ คือตัณหาเอง พูดถึงเรื่อง ใช้ตัณหาละตัณหา ซึ่งนักปฏิบัติธรรมนี้ก็จะพูดกันอยู่บ่อยๆนะครับ คือเรื่องการใช้ตัณหาละตัณหาใช้ความอยากละความอยาก เป็นภาษาพูดเข้าใจในรูปแบบของนักปฏิบัติ ส่วนผู้ไม่ใช่นักปฏิบัติก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ คือใช้ตัณหาละตัณหาอย่างไร วันนี้ทางสำนักก็จะขออธิบายคร่าวๆนะครับ คือตัณหาเนี่ย เราจะดูขั้นตอนของการเกิดตัณหานะครับคือตอนนี้เราเป็นมนุษย์ใช่ไหมมีร่างกายมีนามรูปประกอบกันขึ้น เป็นตัวตนเรานี่แหละ มีอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรียกว่าอายตนะภายใน พอกระทบอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ย ก็จะเกิดเป็นวิญญาณอย่างลวงรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่า จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณนั่นเอง อันนี้เรียกว่าเป็นลักษณะ สัมผัส พอผัสสะกันแล้วใช่ไหมล่ะ ก็จะเกิดเวทนาความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆขึ้น เวทนาเนี่ยมันเกิดเพราะว่า อายตนะภายนอกเนี่ยมันน่ารักน่าใคร่น่าพอใจ ก็ให้เกิดสุขเวทนาขึ้น อายตนะภายนอกที่ไม่น่ารักไม่น่าชอบใจก็จะเกิดทุกขเวทนาขึ้น เวทนาสุขทุกข์เฉยๆนี่แหละ จะก่อให้เกิดกิเลสตัณหาความอยากขึ้นมาคืออยากได้ในสิ่งที่มันเอื้ออำนวยต่อความสุขกายสุขใจใช่ไหมล่ะ ไม่อยากได้ไม่ชอบใจ ในสิ่งที่ได้ประสบพบเจอ ที่ไม่เกื้อต่อความ ไม่เอื้อหนุนไม่เกื้อหนุนต่อความสุขกายสุขใจ ก็ไม่ชอบเรียกว่าเป็นทุกขเวทนานั่นนะ หรืออายตนะภายนอกที่ไม่น่าชอบใจนั่นแหละ ก่อให้เกิดทุกข์ทุกข์แล้วก็เลยไม่ชอบนั่นเอง นี่ลักษณะของตัณหาที่มันเกิดจากเวทนา จึงเกิดตัณหา ตัณหาเนี่ยท่านแบ่งไว้เป็นสามใช่ไหมล่ะ ก็คือกามตัณหา คืออายตนะภายนอกนั่นแหละเมื่อรวมแล้วใช่ไหมล่ะ ก็คือมีฝ่ายกาม กามก็มีวัสดุกามคือพวกรูปเสียงกลิ่นรส หรือวัตถุข้าวของสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจัยสี่นั่นแหละ เรียกว่าวัสดุกามเรียกว่ากามตัณหา หรืออารมณ์ที่น่ารักน่าใคร่น่าพอใจที่เกิดขึ้น ในจิตในใจนั่นแหละ ทำให้เกิดความอยาก สิ่งเหล่านั้นมีประการต่างๆเรียกว่ากามตัณหา ข้อที่สองก็คือภาวะตัณหา คืออยากได้ในภาวะที่ให้ความสุขนั่นเอง ภาวะนั้นน่ะ พวกลาภยศสรรเสริญนี่เป็นต้นตลอดถึง รูปภพ ที่ให้ภาวะที่เป็นสุขรูปเทวดารูปพรหมอย่างเงี้ยเป็นต้นท่านก็จัดอยู่ในกลุ่มนั้นน่ะ จากนั้นก็วิภาวะตัณหาก็เกิดใช่ไหมล่ะ ข้อที่สามเนี่ย คืออยากไม่เป็นนั่นอยากไม่เป็นนี่เพราะเล็งเห็นโทษบางอย่างใช่ไหมล่ะ อย่างอยู่ในสวรรค์ก็เห็นโทษของความไม่เที่ยงของการเกิดในสวรรค์แล้วจะต้องตกนรก วนเวียนไปในวัฏฏะสงสารอยู่ดีก็เห็นเป็นกองทุกข์ได้ก็อยากไม่เป็นนะทีเนี้ยอยากไม่เป็นนู่นเป็นนี่หรือตลอดถึงความไม่อยาก ให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากเป็นอย่างนี้นั่นแหละ กรณีอย่างเงี้ย ก็จัดอยู่ในวิภาวะตัณหาตลอดถึงอรูปพรหม นะครับท่านก็จัดอยู่ในหมวด วิภาวะตัณหาคือความอยากไม่เป็นนั่นความอยากไม่เป็นนี่นั่นเอง ความอยากเหล่านี้แหละ มันเกิดขึ้นอยู่มาจาก อิทธิพลของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่มันมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอความอยากมีประการต่างๆแล้วมันก่อให้กระทำกรรมใช่ไหมล่ะ แสวงหาเพื่อจะได้มาก็ต้องทำกรรมใช่ไหมล่ะการอยากได้อะ พออยากก็ต้องไปหามันมาด้วยวิธีการต่างๆเรียกว่าการทำกรรม กรรมก็ทำลงไปด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใช่ไหมล่ะ พอกระทำกรรมแล้วก็จะเกิดเป็นกรรมสองฝ่ายฝ่ายดีฝ่ายชั่วขึ้นมา ก็จะมีภพรองรับฝ่ายดีภพรองรับฝ่ายชั่ว นั่นเองเรียกว่าฝ่ายชั่วก็ภพรองรับเป็นอบายภูมิ ฝ่ายดีก็เป็นสุคติภูมิ นั่นเองเนี่ยเรียกว่าภพรองรับกรรม พอมีภพรองรับแล้วก็กรรมที่ทำแล้วก็ไปเกิดใช่ไหมล่ะ ไปเกิดเรียกว่าชาติ เกิดขึ้นนั่นเองเรียกว่าชาติเกิดขึ้นก็เป็นตัวตนขึ้นมาอีกใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ รับกรรมไปตามส่วนที่ตนเองได้กระทำ การวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารทางกันดารเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นกองทุกข์เพราะการกระทำกรรมนั้นน่ะมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของความอยาก ส่วนใหญ่แล้วก็ทำมาด้วยความไม่รู้เท่าไม่ถึงการก็ขอให้ได้มา ฉลองกิเลสตัณหาด้วยรูปแบบใดก็ตามมาขอให้ได้มา ทำด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมักจะเป็นความผิด ศีลผิดธรรมซะเป็นส่วนใหญ่ โอกาสที่จะได้ทำถูกศีลถูกธรรมนั้นน้อยเพราะว่า อำนาจของความอยาก เป็นบังคับใช่ไหมล่ะครับ กระทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ส่วนใหญ่แล้วจะผิด ศีลผิดธรรม เวลากรรมให้ผลมันยังไปเกิดในอบายภูมิมากกว่า สมมุติว่าเราเกิดมาแล้วได้ทำดีในโลกมนุษย์เนี่ย ได้ให้ทานกับเขาบ้างได้รักษาศีลกับเขาบ้างได้เจริญภาวนากับเขาบ้างใช่ไหมล่ะ แต่ลองนับดูนะครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจนถึงตายเนี่ยทานศีลภาวนาเราทำกี่วันกี่เวลากี่เดือน แล้วส่วนอื่นน่ะ ที่นอกจากทานศีลภาวนานั่นน่ะ เราจะทำไปบาปสักกี่วันกี่เดือนกี่ปี มันถึงแตกต่างกันมาก ถึงแม้ว่าบุญให้ผลคือสุขก็จริงแต่มันก็หมดเป็นใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันมีเวลาจำกัดของการทำเหมือนกัน ทานเราก็ทำมีจำนวนเวลาจำกัด ศีลภาวนาก็เช่นกันชาตินี้ เรารวมแล้วเราทำกี่วัน ส่วนบาปฝ่ายไม่ทานฝ่ายไม่รักษาศีลฝ่ายไม่เจริญภาวนา หรือเอียงไปสู่ทำฝ่ายบาปมีโลภโกรธหลงเป็นต้นนั้นน่ะ เราทำกี่เวลาขณะที่เกิดมาจนตายเนี่ย เพราะว่าเมื่อเวลากรรมให้ผลแล้วนั่นน่ะ จำนวนของบาปมันจะมากกว่าใช่ไหมล่ะเราต้องไปชดใช้อ่ะ เปรียบเสมือนเราเป็นหนี้กรรมแล้วเราทำไว้อ่ะเราจะต้องไปชดใช้กรรมใช่ไหมล่ะ จะใช้ในสวรรค์ก่อนก็ตามสวรรค์ก็หมดเป็นใช่ไหมล่ะเพราะสวรรค์หมดแล้วทีเนี้ยอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะเพราะว่ากรรมบาปที่เราทำไว้มันมากกว่าใช่ไหมล่ะ มันก็จะวนเวียนอยู่ในภพที่ต่ำเรียกว่าอบายภูมินั่นเอง ภพที่ต่ำนี่วนไปวนมาอยู่งั้นน่ะโอกาสที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนารู้จักธรรมของบัณฑิตปฏิบัติตาม ได้เนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดของการเวียนตายเวียนเกิดล่องไปอยู่ในวัฏสงสารนั้นน่ะท่านถึงเรียกว่าเป็นกองทุกข์ เพราะว่าสุขมันมีน้อยนิดเดียวไม่ใช่ว่ามันไม่มีมีจากการทำทานศีลภาวนาทำดีนั่นแหละ แต่มันได้ทำน้อยใช่ไหมล่ะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะทำผิดอ่ะ แต่มันให้ผลเหมือนกันทีเนี้ย มันก็เลยยาวนานในวงจรของการเกิดแก่เจ็บตายนั้นจึงเป็นกองทุกข์ ทุกข์ทั้งปวงนั้นมันเกิดมาจากอยากใช่ไหมอยากแล้วจะไปสนองความอยากตนเองอ่ะ ให้กระทำกรรมอ่ะ เนี่ยเรียกว่าความอยากทำให้เกิดกองทุกข์ขึ้นมาอย่าง นับไม่ถ้วนไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเอง ทีนี้ ท่านผู้รู้ทั้งหลายใช่ไหมล่ะอย่างเราท่านเนี่ยก็ได้ฟังธรรมของบัณฑิตมาบ้างแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสใช่ไหมล่ะ เล็งเห็นเป็นความรู้ในระดับหนึ่งแล้วว่าโทษของเป็นความอยากนี่เอง มีประการต่างๆนี่เองทำให้ก่อกรรมทำเขียนทำบุญและบาปไปวนเวียนเกิดในวัฏสงสาร เล็งเห็นโทษของตัณหาความอยากนี่ ก็อยากจะออกทีเนี้ยอยากจะออกจากความอยากนั่นเอง <laughs> ท่านเรียกว่าใช้ความอยากละความอยาก คืออยากจะออกจากความอยากใช่ไหมล่ะ เพราะเขาฟังธรรมของบัณฑิตแล้วเกิดศรัทธาใช่ไหมล่ะจึงได้เข้าไปฟังธรรมของบัณฑิต ทีแรกก็ได้ฟังนิดๆหน่อยๆอย่างเราท่านนี่แหละ ครูบาอาจารย์แสดงธรรมก็เกิดศรัทธาพอศรัทธาก็เข้าไปหาบัณฑิตเลยทีเนี้ยบางคนก็เข้าเป็นพุทธบริษัทเข้าบวช เข้าประพฤติปฏิบัติธรรมใช่ไหมล่ะด้วยข้อวัดปฏิบัติที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นขั้นพื้นฐานก่อนใช่ไหมล่ะ จากนั้นก็ฟังธรรมของท่าน ด้วยความเคารพด้วยนะครับ ไม่ใช่ฟังแล้วก็เป็นคนแข็งกระด้างเย่อหยิ่งตีความหมายเดาไปทั่วไม่ได้นะครับ คือฟังด้วยความเคารพ จากนั้นเขาก็เข้าใจในเนื้อความใช่ไหมล่ะ ในอรรถในพยัญชนะดีแล้วถูกต้องดีแล้วนั่นน่ะ เขาจึงนำไปประพฤติปฏิบัติตาม คือทำความรู้นั้นน่ะเอามาสอนตนเอง ได้รู้แล้วก็สอนตนเองอ่ะ คือได้ให้ดำเนินไปให้มันถูกทางนั่นเองคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเขาน่ะ สอนกายสอนวาจาใจตนเองนั่นเองขั้นแรกอ่ะ ก็ให้ถูกต้องถูกทางถูกศีลถูกธรรมนั่นเอง ถูกต้องถูกทางถูกศีลยังถูกธรรมยังไงเพราะเขาก็เริ่มอยากทำทานใช่ไหมล่ะเพราะเล็งเห็นของการทานเนี่ยมีอานิสงส์ที่ทำให้เป็น มีฐานะการเป็นอยู่ที่ดีและจะมีเวลาในการรักษาศีลนั่นเอง เขาถึงอยากทำทานใช่ไหมล่ะทานเป็นธรรมฝ่ายบุญน่ะ เขาคนนั้นก็ขวัญขวาย ในการให้ทานเรียกว่าความอยากชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับการขวนขวายการทานเนี่ยอยากทานอยากให้เนี่ย เรียกว่า ขวัญขวายใช่ไหมล่ะในการให้ทาน ต่อมา เขาก็ขวนขวายในการรักษาศีลเรียกว่าอยากรักษาศีลให้ดี เพราะว่าคุณของศีลเนี่ยจะเป็นไปน้อมเอียงไปสู่การทำสมาธิเจริญมรรคผลนิพพานในวันข้างหน้าใช่ไหมล่ะ เขาก็อยากรักษาศีลก็จึงพยายามรักษากายวาจาให้เรียบร้อยสมาทานศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ศีล311เป็นต้นเนี่ย จากนั้นเขาก็อยากทำสมาธิใช่ไหมล่ะเพราะสมาธิมันเป็นความสงบแห่งจิตสามารถอย่างรู้ เหตุผลดีชั่วบาปบุญให้แจ่มแจ้งชัดเจนในหลัก ความสัจธรรมต่างๆใช่ไหมล่ะเพราะจิตเป็นสมาธิจึงเห็นแช่งชัดนั่นเองเขาจึงอยากทำสมาธิเขาก็จึงพยายามทำจิตใจ ให้สงบปราศจากนิวรณ์ต่างๆตามครูบาอาจารย์หรือพุทธบัณฑิตได้แสดงธรรมบัญญัติไว้นั้นน่ะเรียกว่าเป็นพระธรรมนั้นน่ะ ใช่ไหมล่ะ นี่เป็นลักษณะความอยาก ทำสมาธิ จากนั้นสมาธิแล้วก็ต้องอยากรู้ใช่ไหมล่ะอยากเป็นคนรู้ว่าอะไรมันมีเหตุผลยังไงใช่ไหมล่ะที่เรียกว่าอยากมีปัญญานั่นเอง เพราะเมื่อมีปัญญาแล้วถึงจะแยกแยะดีชั่วเรียกว่าอยากมีปัญญาก็คือการทำภาวนา คืออยาก มีปัญญาท่านก็ต้องแยกแยะดีชั่วท่านเรียกว่าภาวนาใช่ไหมล่ะ คือทำจิตใจให้ผ่องแผ้วจากกิเลสตัณหาก็เรียนรู้เรื่องกิเลสตัณหาโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ มายังไงไปยังไงอย่างที่เราพูดมานั่นน่ะมีเวทนาจึงมีตัณหามีกรรมมีภพมีชาตินั่นน่ะพอมีชาติเกิดดีก็เกิดอายตนะมีผัสสะมีเวทนาตัณหา กรรมภพชาติอยู่อย่างเงี้ย นั่นน่ะเรียกว่าเป็นความรู้ในระดับขั้นพื้นฐานใช่ไหมล่ะ จากนั้นก็ไปแยกแยะเรียนรู้ในเรื่อง เวทนามีลักษณะยังไงตัณหามีลักษณะยังไงใช่ไหมล่ะการกระทำกรรม มีอย่างไงบ้างใช่ไหมล่ะฝ่ายดีฝ่ายชั่วเป็นยังไงกระทำลงไปอย่างไรก็เรียนเข้าไปรู้เข้าไปลึกๆนั่นน่ะ ภาวนาศึกษาตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ทั้งเรียนทั้งฟังใช่ไหมล่ะทำความเข้าใจดีแล้วนั่นเองพอเขาทำความเข้าใจดีแล้วนั่นน่ะ ปัญญามันก็เกิดใช่ไหมล่ะปัญญาเกิดทีแรกก็รู้ทั้งหมดก่อนจากนั้นก็สอนใจตนเองเข้าไปรู้ลึก ถึง นามรูปต่างๆใช่ไหมที่ประกอบกันขึ้นเป็นตัวตนเนี่ยเรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ย มันมีลักษณะไม่เที่ยงยังไงเป็นทุกข์ยังไงเป็นอนัตตายังไงใช่ไหมล่ะ โลภโกรธหลงมันอยู่ยังไงใช่ไหมล่ะทิฏฐิมานะอยู่ยังไงเรียกว่าการภาวนา ไล่เข้าไปที่สุดจนถึงเห็นทุกข์กองทุกข์นะ เห็นเหตุให้ทุกข์เกิดเห็นความดับทุกข์และข้อวัตรปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั้นน่ะ เห็นทั้งปวงนั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นจนหน่ายคลายกำหนัดและหลุดพ้นออกไปนั่นน่ะ ฝ่ายนี้ก็เกิดจากความอยาก คือฝ่ายรู้ฝ่ายทำดีเนี่ยก็เกิดจากความอยากเหมือนกัน ฝ่ายไม่รู้ก็อยากเหมือนกันแต่อยากในกิเลสตัณหาคือกาม ตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาใช่ไหมล่ะ กับความอยากอีกฝ่ายหนึ่งก็อยากไม่ คืออยากออกจากสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมล่ะออกจาก กองทุกข์ออกจากกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นวงจรของกองทุกข์ จึงอยากจะออกจากวงจรของกองทุกข์ก็ใช้ความอยากเหมือนกัน แต่ความอยากชนิดนี้เนี่ยเรียกว่าอยากทำทางทำทานทำศีลทำสมาธิทำปัญญาให้เจริญให้แจ้งขึ้น นั่นเอง อย่างเราท่านนักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์นะที่ฟังอยู่เนี่ยใช่ไหมล่ะ เข้าบวชเข้าวัดฟังธรรมจำศีลเนี่ยก็ล้วนแต่เกิดมีความอยากทำดี อยากทำบุญ อยากให้ทานอยากรักษาศีลอยากเจริญภาวนากันทั้งนั้นใช่ไหมล่ะเพราะว่าเพื่อจะออกจากกองทุกข์นั่นเอง ถ้าหากยังไม่ออกจากกองทุกข์ได้ก็จะไปวนเวียนอยู่ในภพที่เป็นสุขใช่ไหมล่ะ เรียกว่า ภพที่เป็นฝ่ายสุข สุคติภูมิก็คือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติใช่ไหมล่ะหรือพรหมโลกอย่างเนี้ย ถ้ายังออกจาก กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาไม่ได้ก็จึง ต้องเดินไปในอาศัยความอยากเรา ในข้อวัดปฏิบัติคืออยากทานอยากรักษาศีลอยากทำสมาธิอยากเจริญภาวนาเนี่ย เพื่อที่จะออกจากระบบกองทุกข์นั้นนั่นเอง บรรยายโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ